สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อชนินมาหาสู่พี่น้อง FC ครับผม ครับลาวทางแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนิน งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะครับ ก็ถือว่าเข้าตัวรองนะครับผม07ครับเข้า07แล้วก็ เลขแต้มเพิ่นกับเข้าครับพี่น้องเนาะเลขแต้มกับเข้าแล้วก็ ในส่วนเลข บนตรงกับไปออกกลับครับพี่น้องครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ จริงๆงวดว่างหันครับผมเพิ่นประกบกับ พอไพบูลย์กับเขาเด้อครับพี่น้องเขา41เลยครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเก่ามาเชียร์กับบ่ได้ประกบครับผม งวดนี้ก็เดี๋ยวจะมาเทียบให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมสิถือว่าเป็นเคสให้พี่น้อง FC เบิ่งเอา ระหว่างเด่นพอไพบูลย์กับเด่นพอชนินครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอชนินลาวพัฒนา นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ตัววิ่งตัวเด่นก็มาอยู่พ่อเมื่องวดที่แล้ว ครับ
ครับตัวเด่นก็มาทั้ง0ทั้ง1นะครับ
ครับผม
ครับงวดที่แล้วผมเน้นไปที่เลข1 ทีเนี้ยครับพอดีไอ้4114มันไม่มี
ครับ ครับ
ครับมันไม่มีมันก็ไปเข้าไอ้07นะครับ
ตัวรอง07ครับผม
ครับ เพราะว่าไอ้เลขบนผม งวดที่แล้วเนี่ย เลขบนของผมมันไม่มีเลข0นะครับ
ครับ
ครับผมก็พอได้นะครับไอ้เลข0นี่ผมไปเล่นเลขล่างนะครับ
ครับพ่อ
ครับผมก็ได้นิดหน่อยนะครับเพราะ ผมเล่นไม่เยอะแล้วครับ
อ๋อ ครับ งวดนี้ก็ถือว่าโอ้งวดที่แล้วก็ถือว่าเลขแต้มก็มาพ่อแต้ม2ตัว
ครับ มันก็น่าเสียดายนะครับไอ้เวลาผมเอาแต้มจับเป็นเลขเด่นมันก็หลุด งวดสองงวดงวดที่แล้วนี้ผมไม่ได้เอาแต้มจับเลขเด่นแต่ว่าผมใช้สูตรเลขเด่นไปจับ ครับ
อ๋อ
มันครับใช่ครับ
พอไปเล็งตรงนั้นก็มาตรงนี้
เพราะว่า
<laughs> ครับพ่อ
<laughs> โอ้ครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมก็จะใช้สูตรเลขเด่นจับเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับแล้วผมก็จะจับ ตัดด้วยแต้มนะครับ
ครับพ่อ
ทีนี้ไอ้สามตัวตรงโต๊ะนะครับ ไอ้เลขปักหลักนะมันค่อนข้างจะทำยากนะครับ
ครับผม
ทีนี้ครับทีนี้ผมจะใช้ไอ้สามตัวตรงโต๊ะแบบเก่านะครับ
ครับผม
ที่ว่า ถ้าเด่นมาไม่เบิ้ลไม่หาม เข้าแน่นอนถูกแน่นอน
แบบเหมือนเดิม
ครับครับเพราะว่ามันไม่เบิ้ลไม่หามมา2
ครับ
งวดแล้วครับ
ครับผม
ครับงวดก่อนนั้นผมก็ให้0มันก็มา0งวดที่แล้วนี่ผมให้1มันก็มา1 ครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน
ครับ
พลาดโอกาสแทนที่จะได้โต๊ดมัน <laughs> ก็กลับผิดนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้ผมก็ไอ้3ตัวตรงโต๊ดน่ะ ผมก็จะให้เหมือนเดิม ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามถูกแน่นอนครับ
ครับผม
ถ้าตัวเด่นเข้านะครับ
ครับ
ครับ
ครับงวดนี้เลยพ่อบัดนี้
ทีนี้งวดนี้ เลขเด่นนะครับได้5กับ7นะครับ
5 กับ 7ครับผม
ครับ5กับ7ผมจะเน้นไปที่เลข7นะครับ
ครับผม
ครับมันก็จะมี9707
9707
1727
1727
3767ครับ
3767
ครับส่วนตัวกันก็9505
9505
1525
1525
3565ครับ
3565
ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับทีเนี้ยผมจะเน้นตัวเด่นให้3ชุดนะครับ
ครับผม
ครับ97
97
1 17แล้วก็37นะครับ
17และ37
ครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็3ตัวผมดึงออกมาจากไอ้ชุด3ตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับผม
มันจะมีอยู่6ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับ497
497
597
597
697
697
417
417
517
517
617ครับ
617ครับผม
ครับชอบส่วนตัวนะครับ17กับ97นะครับ
ครับพ่อ
ครับไอ้97มันก็ไม่ได้อยู่ในแต้มหรอกครับแต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
ครับไอ้17นี่จะอยู่ในแต้มชุด2ตัวนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้แต้ม2ตัว890
890
135ครับ
135
ครับแต้ม3ตัวงวดที่แล้วนี่หลุดนะครับ
ครับผม
ครับผมก็จะตามต่อแต้มที่เข้านะครับ
ครับ
ครับ890
890
123ครับ
123
ครับ เลขเด่นที่ผมเอามาตัดไอ้ชุด3ตัวตรงโต๊ะนะครับ ครับผมก็
ครับผม
ครับผมก็ทำได้913นะครับทีนี้ครับผมก็จะตัด แล้วก็ผมก็ ขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ
ครับ
ครับก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับ แล้วก็ครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ไอ้ ไอ้สองตัวบนที่ผมส่งให้งวดที่แล้วนะครับ
ครับผม
ครับมันจะออกกลับนะครับ
ครับมันออก14อ๋อมันได้ 14ครับผม
ครับใช่ครับ ครับไอ้ชุดนั้นผมก็ตัดทิ้งไปนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้ผมก็ทำชุดใหม่ขึ้นมาแต่ว่าผมก็ไม่ได้ประกบให้หรอกครับแต่ว่าผมก็ลง หลักสิบหลักหน่วยไว้นะครับ
อ๋อ10หน่วยบน
ครับเพื่อที่จะให้
ครับผม
FC พิจารณาดูนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าไอ้สูตรนี้มันเข้ามา3 งวดแล้วครับ
ครับพ่อ
ครับ ที่ผมไปเน้นเลข7ก็เพราะว่า มันไม่มีเลข5ไงครับ
อืมครับ
ครับ
เน้นบน
ชุดใช่ครับใช่ครับ ผมก็เลยเน้นที่เลข7นะครับ
ครับ
ครับ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ3ตัวตรงโต๊ดสูตรเดิมกลับมาครับผม วันนี้97 17ครับผมสอบส่วนตัวพอ คือเล่นให้ติด7ไว้ก่อนครับพี่น้องเนาะครับแล้วครับ พิจารณาเบิ่งเลขแต้มพอครับผม
ครับถ้าพูดถึงถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะครับเลข12ชุดเนี่ยครับ
ครับผม
ก็12ชุด24 48บนล่างก็48ชุดนะครับ
ครับ
ครับถ้า <laughs> ไม่คิดอะไรมากมายนะครับ
ครับ
ครับ48ชุดบนล่างมันก็โอเคนะครับ
ครับ
ครับ
เอา สำหรับแนวทางพ่อชนินมาแล้วครับผมครับ นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องน้องหวดนี้เด่นบนล่าง5กับ7เด้อครับพี่น้อง21ตุลาคม67เด่นบนล่าง5กับ7จริงๆกับเป็นเน้นบนไว้ก่อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะเน้นไปที่7ครับ2ตัวบน97 07 17 27 37แล้วก็67ครับ พอมัก ส่วนตัวคือ97กับ17นะครับพี่น้องเนาะ ตัวร่องก็จะเป็นหาครับผมก็มี95 05 15 25 35และ65ระวังตัวร่องจะลงล่างนะครับผม3ตัวบนครับผม497 597 697 417 517และ617ครับ แต้ม2ตัว890135แต้ม3ตัว890123ครับ นี่เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวคลิปรวมเซียนเด้อครับผมเดี๋ยวนำเชียร์พารวยจะเอา2สำนักเพิ่นมาเบิ่งให้พี่น้องเทียบเบิ่งใส่กันครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 21 ตุลาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ